คุณแม่เขียนมาถามครูจุนนะคะว่าครูจุนคะทำไมลูกแม่เนี่ยเรียนโฟนิกแล้วเนี่ยไม่เห็นจะสำเนียงดีเหมือนกับที่ใครๆเขาบอกเลยคะ อู้จริงๆแล้วนะคะ การเรียนโฟนิกส์นะคะ หากคุณเรียนแล้วออกเสียงเทียบเสียงกับภาษาไทยนะคะ ลูกคุณก็จะไม่สามารถมีสำเนียงที่ดีแล้วก็ถูกต้องได้เลยค่ะ เพราะว่าการวางรูปปากของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ เป็นการวางรูปปากที่ไม่เหมือนกัน หากคุณลิงก์เสียงภาษาไทยไปกับเสียงภาษาอังกฤษ แล้วก็เวลาลูกคุณอ่านโฟนิกส์ออกมา ลูกก็จะมีสำเนียงที่เป็นภาษาไทยค่ะ ดังนั้นหากคุณต้องการเรียนโฟนิกส์ให้ถูกต้องนะคะ คุณจะต้องออกเสียงพื้นฐาน 44 เสียงนี้ให้ตรงกับเสียงของเจ้าของภาษาต้องฝึกวางรูปปากแบบใหม่หมดเลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เสียงจอจานใช่ไหมคะ เสียงตัว J นะคะ คนไทยจะบอกว่าเหมือนกับเสียงจอจาน ก็จะออกเสียงว่าเจอเจอเจอแต่ความจริงแล้วเนี่ยเสียงตัว J ไม่ได้ออกเสียงว่าเจอนะคะ ตัว J ออกเสียงว่าเจ เจ เจ แบบนี้ค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ก็ทำให้สำเนียงเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ภาษาไทยไม่ได้ลิงก์กับภาษาอังกฤษค่ะ มีบางเสียงเท่านั้นที่เหมือนกันเป๊ะๆ แต่เสียงส่วนใหญ่แล้วแค่คล้ายกันเท่านั้นค่ะ